อย่าลืมว่าตอนนี้ผมขอเล่าตะลุย ขอย้อนต้นสักนิดหนึ่ง ว่าในฐานะที่ด้านในฝึก มาตามลำดับตามที่กล่าวมาแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนคาถาว่าปราโมทย์ เพื่อความสว่างไสวของอารมณ์จิตที่เห็นสิ่งทั้งหลายอันเป็นทิพย์ได้โดยสะดวก แล้วหลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำให้เจริญในอริยสัจสี่ ดับทุกข์ให้เห็นทุกข์ แล้วก็หลังจากนั้นท่านให้เมตตาเจริญเมตตาพรหมวิหาร จำได้ไหมครับที่พูดมาแต่วานนี้ แล้วก็จนกระทั่ง ท่านสาแล้วก็ต่อมา ให้เจริญในอสุภกรรมฐาน มรณานุสติกรรมฐาน จนกระทั่งได้ผลคือ ทิพยคุยานปรากฏได้ในปุเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณอตีตังสญาณอนาคตังสญาณปัจจุปนังสญาณและยถากมุตาญาณแจ่มใสชัดเจนมากขึ้น จนกระทั่งเห็นภาพต่างๆได้เหมือนกับกลางวันในเวลาเที่ยง แต่ความจริงวิสัยนี้เป็นวิสัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะพึงเห็นได้ แต่ได้ว่าถ้าหากบรรดาเราเราทั้งหลายจะลองนำไปประพฤติปฏิบัติดูบ้างจะมีผลดี ดีหรือไม่ดีก็ต้องลองกัน คือเท่าที่พูดให้ฟังว่าท่านผู้หนึ่งทำมาได้ และเราก็เป็นอะไรบ้าง ท่านมีกี่นิ้วเรามีกี่นิ้วท่านมีอาการสามสิบสองเราก็มีอาการสามสิบสอง แล้วหลังจากนั้นท่านก็บำเพ็ญบารมีสิบให้ครบถ้วนเป็นของไม่ยาก รวมความแล้วก็หนึ่งให้เจริญอริยสัจสี่ สองมีพรหมวิหารสี่ สามมีอสุภกรรมฐาน แล้วก็มีมรณานุสติกรรมฐาน หลังจากนั้นท่านย้ำว่าจงบำเพ็ญบารมีสิบทำบารมีสิบให้ครบถ้วน เจริญเมตตาพรหมวิหารสี่ให้ครบถ้วน เจริญอสุภกรรมฐานให้ครบถ้วน แล้วก็ ทรงอริยสัจสี่ให้ครบถ้วน ถือว่าอริยสัจสี่ เป็นวิปัสสนาญาณที่มีความสัมพันธ์มาก ถ้าว่าอย่างนั้นจำให้ดีนะ ฟังแล้วก็จำจำก็ไปปฏิบัติกันบ้างทำมันเสียครบอย่างที่ท่านทำและในเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสอย่างนั้นแล้ว ท่านบันทึกของท่านไม่ว่าไม่เห็นจะยาก เพราะว่าไม่มีอะไรยากเลยอริยสัจสี่ก็ไม่ยาก ใครไปใครมาก็ถามถึงทุกข์เห็นคนแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาทุกข์ แล้วก็มีคนนำทุกข์มาแจกให้ทุกวัน สำหรับเมตตาพรหมวิหารทรงเป็นปกติขณะที่ทรงเมตตาพรหมวิหารก็ถูกด่าเป็นปกติ ถูกด่าถูกว่าถูกนินทาถูกเสียดสีถูกกลั่นแกล้งเป็นปกติอารมณ์จิตท่านก็สบาย ทำไมจึงสบายท่านคิดว่าพวก คนดีคนบ้า ท่านก็เลยไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมา เพราะอะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าด้านได้ที่ปิจคุณญาณอย่าลืมว่าองค์นี้เป็นพระทรงอภิญญาสมาบัติ ได้ห้าในอภิญญาหก ในเมื่อทรงอภิญญาและวิชาสามก็ทรง เมื่อทรงอภิญญาแล้วก็สามารถจะรู้ได้ว่าคนที่เขาว่าอย่างนั้นน่ะ ตายแล้วจะไปเกิดที่ไหน แต่รู้ว่าการเขาทำอย่างนั้นเขากลั่นแกล้งอย่างนั้นเขาเสียดสีอย่างนั้นเขานินทาแบบนั้น เวลาตายเขาลงอเวจีมหานรกแล้วเราก็จะไปแตะต้องอเวจีเพื่อประโยชน์อะไร นี่ท่านบันทึกของท่านไว้ว่าอย่างนี้นะ ท่านก็เลยไม่อยากเข้าไปใกล้อเวจี เมื่อเจอคนพวกนี้มาด่าว่าเสียดสีท่านท่านก็ยิ้มสบายๆชื่นใจ ชื่นใจตอนไหนบอกโอ๋หนอไม่น่าเลย ไม่น่าจะไปไฟไหม้คึกๆเล่นเลยแล้วก็ท่านก็มองต่อไปถึงอนาคตังสยาน ว่าคนพวกนี้เขายังมีทางแก้ตัวไหมในเวชีวิตปลายมือของเขาท่านก็ทราบ ว่าโอกาสที่เขาจะแก้ตัวให้ดีขึ้นไม่มีสำหรับเขาเลย ยังไงยังไงเขาก็ไปเดินเล่นนอนเล่นนั่งเล่นในเวทีแบบสบายๆท่านก็เลยไม่วิตกกังวลให้เขาด่าไปตามชอบใจมาตอนเจริญอสุภกรรมฐาน มีอารมณ์เข้มมันก็ไม่มีอะไรหนักว่าท่านผู้นี้สู้มาหนักแล้ว ทุกอย่างจับพับมันเป็นอารมณ์ของฌาน สาวสันกำนันในลูกบ้างลูกใครบ้างแต่ใครบ้างก็มากันเป็นแถว วันทั้งวันมีแต่สาวเต็มกุฏิ แต่งตัวกันสวยสดงดงามแต่มองไปที่ไรกลายเป็นศพทุกทีแล้วก็ศพเน่าซะด้วย หมดจิตมันก็เกิดความระยำคนสวยเห็นว่าเป็นคนไม่สวย เป็นคนที่พูดได้พูดได้มองสภาพเป็นศพไปหมดมันก็สวย ไม่มีดีทำไมอย่างนั้น บอกว่าเอ๊ะใจของเรานี่มาก่อนถ้าเห็นคนอย่างนี้ไม่สวยอย่างนี้ไม่ใกล้ชิดอย่างนี้มันรักซะกับตาย ไม่ตอนนี้ใจมันเป็นยังไงมันด้านไปซะหมด แทนที่เห็นเขาว่าสวยเกิดการสะอิดสะเอียนขึ้นมาในใจแต่ว่าไม่ได้แสดงอาการออก เพียงแต่เพียงทราบว่าภาพของเขามันสกปรกมันเป็นอนิจจังหาเที่ยงไม่ได้ มองมาในด้านอริยสัจทุกคนก็ปรากฏว่ามีแต่อารมณ์ของความเป็นทุกข์ เพราะอะไรเพราะทุกคนมาถึงแล้วก็ระบายความเป็นทุกข์ให้ปรากฏก็เลยไปกันใหญ่ อารมณ์ยึดมันก็ลมยังไม่มี ตอนนี้ ท่านมีความเข้าใจไหม ว่าที่ท่านเจริญอย่างนี้มองโดยดีหนึ่งบารมีสิบ ครบถ้วน หมายความว่าการจิตจะต้องก้าวเข้าสู่เป็นพระอริยเจ้า เจริญพรหมวิหารสี่ให้ครบถ้วนตัวนี้ตัดโทสะ ทำจิตให้เข้าไปสู่ความเป็นพระโสดาอันดับที่สองคือโกลังโกละและเอกพีชี และสกิทาคามีและอนาคามี เจริญอสุภกรรมฐานให้ชัด ก็ทำจิตให้เข้าถึงสู่ความเป็นพระอนาคามี และโสดาสองระดับคือโสดามีสามชั้นสตาคตุงนี่ยังรักบานตะไทย ยังรวยบานตะไทย ยังโกรธบานตะไทยหลงบานตะไทยไอ้ตาไทยเนี่ยภาษาในไทยเขาว่าไงก็ช่างเถอะ ว่ายังว่ากันเต็มที่ยังต้องคุมอารมณ์ศีลกันอยู่อย่างหนักมั่นคงอยู่ในศีลเท่านั้น พอถึงโกลังโกละอารมณ์แห่งความรักความโลภความโกรธความหลงก็เริ่มเบามาอีกนิดหนึ่ง พอถึงเอกวิชีมันก็เบาเต็มที่เกือบจะไม่ปรากฏ พอถึงสกิทาคามีชักไม่มีอารมณ์หวั่นไหวมากแล้วเป็นความรักความโลภความโกรธความหลงจำไว้ให้ดีนะ เมื่อท่านสอนให้เรียงลำดับการปฏิบัติและค่อยจัดอริยสัจเป็นที่ตั้งให้รู้จักว่าเขาทุกข์และการที่จะดับทุกข์ก็ดับความอยาก อยากอะไรอยากสวยไม่มีแล้วอยากได้คนสวยไม่มีเลิก เพราะมันทุกข์ อยากรวยเลิกรวยมันก็ทุกข์ อยากโกรธอยากพยาบาทก็เลิกเพราะมันทุกข์ อยากเกิดก็เลิกเพราะมันทุกข์ นี่ฟังกันไปตอนนั้นนะ นี่วานนี่มายันอยู่ตรงนี้วันนี้ก้าวต่อไป ท่านเขียนไว้อย่างย่อๆนะผมก็ย่อที่ตอนไหนผมขยายได้ผมก็ขยายให้ฟังเพราะไม่ใช่เรื่องของผม แต่ก็ตอนไหนผมไม่เข้าใจเรื่องของท่านผมก็ไม่ขยายมันเป็นเรื่องของท่าน แล้วก็จงอย่าลืม ว่าท่านเจ้าของเรื่องเป็นพระทรงอภิญญาแล้วก็ได้สมาบัติแปด ถ้าเราจะทำอย่างท่านบ้างมันก็ไม่ยากเราไม่มีอภิญญาเราไม่มีสมาบัติแปด เราก็ทรงอารมณ์จิตของเราให้เข้าถึงสมาธิคืออารมณ์สงัดสูงที่สุดเท่าที่เราพึงจะพึงทำได้ สำหรับท่านที่บันทึกไว้ว่าอารมณ์ทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสั่งท่านไม่เคยคลาดจากจิต บารมีสิบพรหมวิหารสี่อสุภกรรมฐาน มรณานุสติกรรมฐานอริยสัจสี่ตั้งอยู่ทรงแจ้วตลอดเวลา ไม่มีอารมณ์เคลื่อนไปจากนี้แต่อย่าลืมนะไม่ใช่พระอรหันต์มันก็โยนเหมือนกันแต่จิตแน่วแน่ ตอนนี้ไปท่านบอกว่าสังฆพยากรณ์ครับผมจะอ่านให้ฟัง แต่พยากรณ์ก็ว่ายังไงนะ ท่านบอกว่าเมื่อคืน วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปด เจริญพระกรรมฐานจิตอย่างกามาวจรสวรรค์คือดาวดึงส์ แล้วก็พรหมโลกแล้วก็นิพพาน เป็นที่สุด ตอนนี้เข้าใจแล้วหรือยัง อย่าลืมว่าจิตถ้าจิตจะยังเข้าถึงพระนิพพานได้ต้องมีอริยสัจแจ่มใส มีบารมีสิบเข้มพอสมควร มีพรหมวิหารสี่แจ่มใสชัดเจนหนักแน่นทรงตัว มีอสุภกรรมฐานทรงตัว นี่เป็นพื้นฐานสมถะนะวิปัสสนามีอริยสัจทรงตัวแน่นอนอารมณ์จึงจะจัด อย่างเข้าถึงพระนิพพานได้ท่านใช้คำว่าอย่าง อย่างก็หมายความจิตจับกามาวจรสวรรค์ คือตั้งใจให้ดีทรงฌานให้สบาย รวบรวมกำลังทุกอย่างที่พระพุทธเจ้ามอบให้ จิตบริสุทธิ์ผ่องใสก้าวขึ้นไปสู่กามาวจรสวรรค์ เข้าพระจุลามณีเจดีย์สถานนมัสการพระฟังเทศน์ฟังคำสอน นี่ก็ท่องเที่ยวไปในกามาวจรสวรรค์มีดาวดึงส์เป็นต้น หมดแล้วใช้เวลาพอสมควรก้าวเข้าไปสู่สภาพของพรหม เที่ยวพรหมพอสบายใจไปพระนิพพานนมัสการพระพุทธเจ้า ไปสถานที่อยู่ของตนที่พบแล้ว ผมว่าเท่านี้นะ นี่ก็เรื่องของท่านนะอยากจะทำอยากจะเข้าใจว่านิพพานมีจริงหรือไม่จริงพรหมมีจริงหรือไม่จริง สวรรค์มีจริงหรือไม่จริงนิพพานไปได้หรือไม่ได้ก็ลองทำดูก็แล้วกันนี่พูดให้ฟังว่าท่านทำอย่างนี้ ขณะนั้นท่านกล่าวว่าเราเปล่งวาจาว่าตอนที่จิตที่เข้าถึงนิพพานนะ ที่ที่อารมณ์เข้าสู่พระนิพพาน ท่านเปล่งวาจาว่าจะเราจะเลี้ยงพระพุทธเจ้าให้อิ่ม เอาคนนั้น ชักครึมครึมมาทีเดียวนี้ พอถึงว่านิพพานได้แล้วมันก็เริ่มครึมครึม จิตมันยังมีกิเลสอยู่บ้าง มันยังไม่หมด ก็ชักจะบอกว่านี่เราจะเลี้ยงพระพุทธเจ้าให้อิ่ม ท่านกล่าวว่าในขณะนั้นเอง ก็ได้ยินเสียงบอกมาว่าพระพุทธเจ้าอิ่มนานแล้ว <laughs> แต่ว่าเธอนั่นแหละจงทำตัวของเธอให้อิ่ม ชักยุ่ง พอได้ยินเสียงบอกมาอย่างนี้ทักสองถอยหลังโกรธอารมณ์จิตคิดว่าเอ๊ะนี่เรากำเริบมากไปเสียแล้วหรือนี่ นี่เรามันดีพอแล้วหรือแต่ว่าอารมณ์นั้นมันปรากฏขึ้นเองไม่ได้คิดในใจ พอเข้าไปถึงสภาวะพระนิพพานสภาวะพระนิพพานอารมณ์มันผ่องใสเยือกเย็นมันเป็นความสุข วาจามันเปล่งขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ท่านกล่าวต่อไปว่าหลังจากนั้น ก็เห็นพระคุณท่านพระมหากัจจายนะกำลังนอนอยู่ แล้วก็มีพระอื่นๆนั่งล้อมอยู่หลายรูป ตอนนี้เห็นจะเป็นเวลาตอนหัวค่ำ ท่านไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้นท่านเล่าไว้ย่อจริงๆนะครับเป็นตอนหัวค่ำนะ นี้ตอนต่อมาท่านบอกว่าเวลาใกล้รุ่ง หรือเปล่าเนาะ อ๋อเปล่านี่ ผมจะแถมเขาเถอะ ผมเห็นว่ามันตอนหัวค่ำแล้วตอนตอนมาใกล้รุ่งอ๋อ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เป็นอันว่าท่านใช้เวลาของท่านคืนนั้นเกือบทั้งคืน ผมจะต่อสักนิดก็ผิดอีกแล้วเราไม่ต่อดีกว่าจะแถมของท่านเลยแถมไม่ได้ใช่แล้ว ท่านบอกว่าเห็นพระไปมหามหากัจจายนะนอนอยู่มีพระอื่นนั่งล้อมรอบอยู่หลายรูป เวลานั้นเป็นตอนรุ่งอรุณ ท่านกล่าวว่าเราอาราธนา ขอพบท่านพระมหากัจจายนะ อีกวาระหนึ่งเอาตอนหน้าตอนก่อนหน้าอีกเป็นตอนหัวค่ำแน่ เพื่อขอความปราณีให้ท่านได้ ให้ท่านช่วยให้ได้อรหัตผลในชาตินี้เพราะว่าการเจริญ วิปัสสนาญาณในคราวนั้นท่านกล่าวว่ามีพระมหากัจจายนะมาสอนอยู่ตลอดเวลา นี่ฟังแล้วคงจะคิดว่าโอ้น่าคงจะบ้าบ้าบอๆแล้วเนี่ยนะ มีที่ไหนพระมหากัจจายนะขันธนิพพานไปแล้วดันจะมาสอนวิปัสสนาญาณอีก ถ้าสงสัยเรื่องของท่านแล้วก็ทำอภิญญากันให้ได้ แล้วทำจิตอย่างกระทั่งสมาบัติแปด ลองไล่เบี้ยอยู่ตามนี้บางทีจะพบหรือไม่พบก็ว่ากันไป ท่านบอกว่าเมื่อได้พบพระมหากัจจายนะแล้วเข้าไปกราบนมัสการ ว่าพระคุณท่านได้มีพระมหากรุณาธิคุณสงเคราะห์สอนวิปัสสนาญาณ ได้โปรดประทานให้กระผมได้มีโอกาสได้เข้าถึงความเป็นอรหัตผลในชาตินี้ได้เถิดขอรับ เพราะว่าอย่างนั้นท่านพระมหากัจจายนะท่านก็ยิ้ม ยกมือขึ้นลูบศีรษะมาถึงหลัง ได้กล่าวด้วยวาจาที่ด้วยความเมตตาว่าเธอ อย่าวิตกกังวลไปเลย เวลาของเธอไม่เกินสิบปีเศษๆเป็นอย่างช้าสุด เรื่องความเป็นอรหันต์จะเห็นหน้าเห็นหลัง ถ้าว่าอย่างนั้น อย่าลืมนะท่านใช้ว่าคำว่าหลังจากนี้ไปสิบปีเศษๆเป็นอย่างช้าที่สุดแต่อย่างเร็วที่สุดท่านไม่ได้บอก ตอนนี้ท่านบอกว่าเวลามันก็สว่างกราบถวายนมัสการพระมหากพระมหากัจจายนะกลับ วันรุ่งขึ้นเป็นวันพระ ในตอนเช้าท่านบอกท่านลงศาลาฉันเสร็จ ท่านเจ้าคุณท่านเทศเจ้าคุณอะไรก็ไม่ทราบ เวลาฟังท่านเจ้าคุณเทศท่านก็แสดงความเคารพในพระพุทธเจ้าแสดงความเคารพในพระธรรมแสดงความเคารพในพระสงฆ์ไม่ใช่เจ้าคุณนะ นี่หมายความเจ้าของผู้บันทึกจิตน้อมก็ไปถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ มีพระมหากัจจายนะผู้เป็นอาจารย์เป็นสำคัญ ขณะฟังเทศอยู่นั่นใจฟังธรรมแต่จิตทำทำกรรมฐานไอ้ใจกับจิตมันก็ตัวเดียวกัน จับเสียงเทศเป็นนิมิตกรรมฐาน พออารมณ์จับปั๊บจิตมันก็เป็นสมาธิเทศเทิดที่กำลังเทศจนหายไปหมดเลย ไม่ได้ยินเสียงเทศพบท่านพระมหากัจจายนะ มาลอยอยู่ข้างหน้าแย้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่น มีรัศมีกายสว่างสวัยก้ามีประกายองค์ท่านคล้ายกับเพชรทั้งองค์ ท่านจึงได้ขอความปราณี ว่าขอโอกาสให้กระผมได้ได้เป็นอรหันต์ในชาตินี้ให้เร็วกว่านี้สักนิดได้ไหมครับตามที่พยากรณ์ไว้ว่าสิบปีเศษอาจจะน่าช้าไป เพราะว่าชีวิตของผมนี่มีความไม่แน่นอนอาจจะตายเมื่อใดก็ได้ ในเวลานี้เหล่าบริษัททั้งหลายคณะนั้นเขาก็ต่างเกลียดทำหน้ากันตามๆกันที่ไม่ปฏิบัติตามเขา เพราะว่าเขาปฏิบัติแบบเบสิก พวกเราปฏิบัติแบบเบแซก ไอ้เบสิกกับแบบเบแซกมันเหมือนกันไม่เหมือนว่ามันตรงไปถ้ามันทึกอย่างนี้ หมายความว่าก็หาว่าเป็นเต่าพันล้านปี เวลานี้เขาเปลี่ยนกันใหม่หมดแล้วไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนตามเขา ทำแบบเห็นสองบาททำตามแบบเก่ามันจะได้อะไร แต่ใจท่านก็สบายท่านบอกไม่ว่าอะไร แต่ถ้าว่ารู้สึกว่าอันตรายมารอบตัวเกรงว่ามันจะตายเร็วซะก่อนจะได้เป็นอรหันต์ เป็นอันว่าท่านพระมหากัจจายนะก็ยืนยันคำเดิม หลังจากนั้นก็เห็น ฉับพลันรังสีรัศมีหกประการพวยพุ่งลงมาจากอากาศ มองไปแล้วก็เห็นพระรูปประโฉมขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ มีความสวยงามมีความสว่างไสวยิ้มแย้มแจ่มใสแย้มพระโอษฐ์ มาประทับลอยอยู่ใกล้มาก และสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็มีพระพุทธฎีกาว่าเธอ อย่าคำนึงมากไปทำไมระยะเวลาสิบปีเศษเป็นเวลาที่ช้าที่สุดเท่านั้น แต่ว่าการเร็วที่สุดยังไม่ได้บอกไว้ เพราะว่าระยะกลางที่ไม่ได้บอกไว้ถ้าหากการปฏิบัติของเธอทรงกำลังใจตามที่สอนไว้ทั้งหมด เวลาระยะการที่จะกำหนดบรรลุมรรคผลนั่นมันไม่แน่ขึ้นอยู่กับการขยันหมั่นเพียรทรงอารมณ์ถูกต้องเท่านั้น ขึ้นชื่อว่าการบรรลุมรรคผลนั้นใครจะพยากรณ์แน่นอนไม่ได้ เวลาไม่ใช่อยู่กับผู้พยากรณ์เวลานั้นอยู่กับผู้ปฏิบัติ ในเวลาห้านาทีเศษนิดหนึ่ง ตอนนี้เป็นเรื่องพาดหัวข้อดังกล่าวว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานการกระทำน้ำมนต์ และพยากรณ์ถ้าว่าอย่างนี้นะ คราวนี้ผมว่าตามท่านไปเรื่อยๆแต่ผมไม่อยากจะแก้แล้วแก้ก็ผิดทุกทีจะไปแทรกคติไรผิดทุกที ท่านบอกว่าวันนี้ตรงกับวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก ตรงกับวันแรมเก้าค่ำเดือนแปด วันนี้เจริญพระกรรมฐานเวลาเช้าประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มลงมือ ความจริงไม่ใช่เริ่มลงมือแต่เช้านี่พอแถมเข้าไปทีไรจะผิดทุกที ฉันข้าวเสร็จเริ่มลงมือ มีเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีแขกมาขั้นระหว่าง เมื่อเสร็จจากการรับแขกแล้วแขกไปหมดก็เข้าเจริญกรรมฐานต่อ จิตจับอนาปานุสติกรรมฐานอย่าลืมนะเห็นไหมล่ะ พระที่ทรงอภิญญาสมาบัติแปดก็ยังไม่ทิ้งอนาปาเลยให้จำให้ดีนะ นี่พูดให้จำเพราะว่าวิชาความรู้เราสอนกันล้นแล้วเลยสมองเข้าไปไม่รู้กี่เท่าตัว ไหลเจ็ดชั่วลำตาล เอาปฎิปทาของท่านที่ดำได้มาคุยวันนี้คุยแค่ไหนก็ตามใจเลิกหมดแค่หมดเวลาแค่ไหนเลิกมันแค่นั้น เอาจิตจับอนาปานุสติกรรมฐานมาปรับเดียวจิตทรงฌานสี่พุ่งปลุดเดียวเข้าถึงฌานแปด ถอยหลังกันมาตั้งในฌานสี่ที่เป็นรูปฌานขยับลงมาถึงอุปจารสมาธิจิตทรงตัว จับคาถาปราโมทย์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนอารมณ์แจ่มใส มีความสว่างไสวเหมือนเวลาเที่ยง แล้วก็จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็สบายก็ไม่ยาก จับพระนิพพานเป็นอารมณ์อารมณ์จิตก็เห็นพระนิพพานแจ่มใสชัดเจน ความสบายมันเกิดอารมณ์ก็เยือกเย็นมีอารมณ์เป็นสุขอย่างบอกไม่ อย่างบอกไม่ถูก เมื่อภาวะจิตแย่งเข้าสู่เขตนิพพาน ท่านบอกว่าพบท่านพระมหาโมคคัลลานะ แล้วก็ท่านพระมหากัจจายนะ แล้วก็พบชายสองคนเป็นอันดับแรก ต่อมาพบชายสองอีกสี่คน ตรงทางแยกจะเข้าสู่ห้องมันมีห้องอยู่ห้องหนึ่งเป็นห้องโถงใหญ่ ห้องโถงใหญ่มากสวยสดงดงามและดูโปร่ง มันมีห้องอยู่ห้องหนึ่ง ไปยืนอยู่ข้างหน้าห้อง แล้วก็มีเสียงบอกว่าที่นี่เป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และในขณะนั้นเององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จออกมารับข้างนอก แล้วก็ทรงนำบาตรมาลูกหนึ่ง เมื่อนำบาตรมาแล้วในบาตรนั้นมีน้ำท่านก็เทน้ำออกจากบาตรแล้วก็ทรงตักน้ำใหม่ใส่เข้าไปในบาตร ท่านกล่าวว่าในเวลานั้นคิดว่าพระพุทธเจ้าจะทำน้ำมนต์รดให้จะได้สำเร็จอรหันต์เร็วๆจิตใจได้อยากได้อรหันต์อย่างเดียว แต่ความจริงแล้วท่านสอนให้ทำน้ำมนต์โปรดคน ในการทำน้ำมนต์ท่านบอกว่าห้ามเรียกร้องของทุกอย่าง แม้แต่ดอกไม้ธูปเทียน ถ้าเขามามีมาให้ก็รับถ้าไม่มีมาก็แล้วไป วิธีทำน้ำมนต์ เอาน้ำใส่เข้าในบาตรแล้วก็เพ่งจิตสู่ก้นบาตร ระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณในอดีตทั้งหมด คือว่าอิติปิโสทั้งหมดก็แล้วกันนะ แล้วก็เพ่งจิตลงสู่ในบาตรแล้วอธิษฐานขอกระแสน้ำนี้จงซาบซ่านไปทั่วสารพางกาย กำจัดโรคาพยาพาธทั้งหลายของมนุษย์และสัตว์ ให้หายโดยฉับพลัน และก็ว่าอิติปิโสจนจบบท เอามือวนปากบาตรเมื่อเสร็จแล้วก็เพ่งอีกครั้งหนึ่งอธิษฐานอีก ให้รักษาโรคทุกชนิดไม่เลือก ไม่ต้องใช้ยานี่ท่านหมายเหตุ เวลาหมด ท่านหยิบบาตรที่มีน้ำมนต์มาแล้วก็เทน้ำลงไปใส่ภาชนะอื่น แล้วก็น้ำมาตักบาตรทำเป็นน้ำมนต์ขณะนั้นท่านมือวนไปรอบปากบาตรบนขึ้นบ้านด้านฝา ได้ยินเสียงสัญญาณบอกเวลาก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้